มันก็เหมือนยืมเพิ่มขึ้นไปอีก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะไปนั่งชิลกันที่ over bar ค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะที่ over bar แถวแถวกรุงเทพราชสีมานะคะ
อีดูไม่ต้องโปรขนาดนั้น บอกด้วยดามีดาไปด้วยฉันเนี่ย
เออจะอ้วก
ไหนไหนเข้ากล้องด้วย
หันมา
สวัสดีครับ หันไปทุเรศท้องรก
โคตรแอปน่ะ โอ้ย อยากเที่ยว วันนี้ใครไปเที่ยวแถวกรุงเทพราชสีมาหรือ over bar ก็ทักเบลได้นะคะ
รอ
เบลเป็นคนนิสัยดี friendly ค่ะ ทักได้ ไม่มีปัญหา
บินวันนั้นกี่ร้อยบินวันนั้นกี่ร้อยนะเย
อะไรนะ
บินวันนั้นกี่ร้อย ถึง
700 700กว่า 700 800ประมาณ700อ่ะ
700เศษๆใช่ปะ
เออ โอเคหรือยัง เป๊ะยัง
สวัสดีครับ
เป๊ะยัง
เสร็จแล้ว ฝากไว้เถอะ
ไหนว่าจะโล
รอใครไม่รอแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย โอ๊ย